สวัสดีครับ ผมเล็ก Steplure นะครับ วันนี้จะมาตกปลานะครับที่น้ำเชิญนะครับ เป็นประตูลำเป็นประตูน้ำนะครับ ที่บ้านกุดแคน ก็เหยื่อ นี่เลย กระดี่นะครับ มีทั้ง สิบ กรัม ยี่สิบ กรัม แล้วก็ สามสิบ กรัมนะครับ หมายของเราก็จะเป็นตลิ่งอย่างนี้นะครับ ตีตามตลิ่งไปเป็นคลองน้ำเชิญนะครับ ตรงนี้ ก็ฝากติดตามผลงานวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่า จะได้กระสูบหรือเปล่า โอเค ไป เราไปลุยกัน โดน เออ กว่าจะได้ตัวเหงื่อเต็มหลังแล้วนะครับ เป็นตัวแรก น้ำเชิญนะครับ ไม่เกาะปากด้วย โดนลูกตา <laughs> ตัวไม่ได้ โอ้ย ตัวไม่ได้ใหญ่ เหมือนน้าท่านอื่นเขาได้เลยนะครับ นี่เป็นแต้มแรกของเช้านี้ เกี่ยวลูกตานะครับ เป็นกระดี่ ยี่สิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้มีจำหน่ายแค่เอาออกมาเทสเฉยๆนะครับ วันนี้ นี่หลุดออกจากลูกตานะครับ เมื่อกี้เกี่ยวตานะครับ น่าจะตบตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ปลาด้านข้างมีเกล็ดออกน่าจะเข้าคู่กันนะครับ นี่มีรอยแผล ปลาน่าจะเริ่มผสมพันธุ์ น่าจะรอน้ำ เพราะว่าช่วงนี้เป็นใกล้จะเข้าช่วงผสมพันธุ์แล้วนะครับ นี่เขาน่าจะรอน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวหาแต้มต่อไปนี่แต้มแรกตัวไม่ใหญ่ผมน่าจะปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ไม่ใช่พา เพื่อนหนีนะไซส์เล็กนะครับ ขอปล่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าใหญ่เอานะครับ ไป โอเค ลุยต่อครับ กับกระดี่ ยี่สิบ กรัม ตัวนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ วันนี้แค่เอามา test เฉย
เก่งเก่งถึงเว้าให้ฟัง
อาจจะเป็นไปได้ครับ โอ้โหโดน โอ้โห ปลาอะไรกระสูบหรือเปล่า แรงดีมากนะครับ ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ยอม นี่เบรกหนักนะครับ ฟองขึ้นแล้ว โอ้โห อย่าไปเกี่ยวหญ้านะ โอ้โห นี่แหละปัญหาใหญ่ อยู่ไหมเนี่ย โอ้ อยู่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  ปลาอะไรอ่ะ แต่แรงมากนะครับเมื่อกี้ หลุดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวลองปล่อยให้เขาวิ่งก่อนนะครับ อยู่อยู่นะครับ ยังอยู่อยู่ นี่ปลาอยู่อยู่ ออกไหม อือหือ <laughs> สาย หน้าแค่ยี่สิบปอนด์ด้วย แต่ปลายังอยู่นะครับ เนี่ยผมจะรอให้รอให้เขาดิ้นเอาเอง หืมอย่าหลุดนะ โอ้ยเสียดายถ้าหลุดนะ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเก่า โอ้ยแล้วปลาอยู่ไหมเนี่ย เกี่ยวขึ้นได้แต่พี่
ปลาอยู่บ่
มันหาอยู่ละ คันว่าติดตะข่ายนะ โอ้ยอีเลีย <laughs> อู้สองตัวเลยพี่ปะโด อืมสองตัวเลยนะครับ มองไปเห็นปลาสองตัวรุมกินเหยื่อตัวเดียว มา หรือชะโดไล่กระสูบหรือเปล่า แต่ว่าตัว เท่ากันนะครับกินไม่ได้ เห็นเป็นลางๆอยู่นะครับ น่าจะเป็นชะโดไล่ หรือไม่ก็กระสูบอีกตัว จะมากินเหยื่อด้วยกันนะครับ เป็นตัว ที่สองนะครับ ที่ปล่อยไปแล้วหนึ่งตัว ตัวหนึ่งขาดนะครับ ตัวนี้ได้แต้ม ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า เบ็ดเบ็ดอ่อน ไม่เป็นไร เต็มปากนะครับ มาแล้ว ตัวเป็นกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับ ตัวนี้ ยังเป็นตัวเทสอยู่ อยู่ในระหว่างปลุกเสกอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายนะครับ นี่เป็นกระสูบไซส์สวยนะครับ ตัวสวยๆเลย นี่นะครับ กับกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับ เตรียมตัวลอยเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงปลุกเสกอย่างที่บอกนะครับ โอเค เดี๋ยวหาแต้มต่อไปกัน เอาปลาโดนนะครับ โอ้โห ตกลงไปโดนเลย โอ้ยน่าจะเอาเรื่องเหมือนกัน อืมอย่าอย่าสู้ รอบนี้ผมสู้ ผมสู้ มา โอ้โห จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ยหลุดจนได้เนี่ย โอ้ย ได้ หลุดอีกแล้วนะครับ สู้กับปลาไม่ได้จริง แต่มันก็หลายอย่างแต่มันเอาปลามาไม่ได้ครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว เอาเลยทีนี้มา สู้อย่างเดียวหลุดบ่อยนะครับวันนี้ มาออกมาแล้ว เป็นกระสูบน้ำเชิญนะครับ เนี่ย โดนเต็มปากอย่างนี้ก็น่าจะไม่หลุดนะครับ ปลาระแวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับวันนี้ปลาหลุดบ่อยนะครับ เป็นกระดี่ ยี่สิบกรัมนะครับตัวใหม่กับกระสูบน้ำเชิญนะครับเป็นกระสูบขีดนะครับ ตัวประมาณเจ็ด ห้าขีดเจ็ดขีดนะครับประมาณเจ็ดขีดได้นะครับ โอเคฝากด้วยแล้วกันนะครับกระดี่ยี่สิบกรัมเดี๋ยวก็ออกมาจำหน่ายนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการผลิตอยู่ ไปหาแต้มต่อไปกัน โดนโดนมาไม่ให้ออกไม่ให้ออกนะครับเบรกหนักไว้เลยโอ้โหตัวสวย อย่าหลุดละกัน ตัวนี้สวยนะครับ น่าจะเป็นเขายิงปลานะครับหลายปั้งแล้วนะ <laughs> ไล่นกนะครับเขาไล่นกครับเสียงระเบิดเมื่อกี้ ใจเย็นลูกใจเย็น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 มามา นี่ตัวสวยเลยนะครับตัวนี้ อุ้ย หลุด <laughs> โอเคนะครับเป็นกระดี่ ยี่สิบกรัมตัวเทสอยู่นะครับ กับกระสูบเดี๋ยวปลาขึ้นมาให้ดู ปลาลงไปใต้ถุนนะครับ นี่ เป็นกระสูบน้ำเชิญนะครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ย อ้าวน่าจะอยู่นะครับรอบนี้เป็นกระสูบน้ำเชิญนะครับ ไซส์สวยๆนะครับนี่ น่าจะโดนตะข่ายแล้วนะครับมีรอยตะข่ายติดมาด้วยนะครับ อืมโดนตะข่ายมาแล้วด้วย โอเคนะหาแต้มต่อไปกันครับ กราบพานกราบซีเทียนะ <laughs> รอเจ้าของอยู่เมื่อคืนนี่ <laughs> การพอดีเนี่ยผมว่าโอ้คักหลายเราจะได้ไปตกปลา พี่พี่อยู่นี่ละอยู่นี่ละ โดนอีกแล้วนะครับ ว่าแล้วอยู่ตรงนี้ ไม่ให้ออกเลย ตัวสวยโอ้โห ตัวสวยเลยนะครับ โดนไม่ค่อยเต็มด้วย เดี๋ยวจะหมุนหน้ามาทางพี่ไต่เลยดีกว่า มันเป็นกระดี่ ยี่สิบกรัมนะครับ ตัวนี้ตัวสวยกว่าทุกตัวเลย เต็มปาก ไม่หลุดนะครับ ถ้าอย่างนี้ เป็นกระดี่ตัวเทสนะครับ ยี่สิบกรัมนะครับ ของ Steplure สีชมพูนะครับ รอเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับคอกระสูบไซส์สวยๆนะครับ กระสูบเขื่อนนะครับ ถ้าแนะนำให้ตีกระสูบเขื่อนนะครับ เพราะว่า กระดี่ตัวใหญ่อย่างตรงนี้เป็นแม่น้ำเชิญก็จริง แต่ว่าเป็นแม่น้ำที่เชื่อมกับเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนจุฬาภรณ์อย่างนี้นะครับ ปลาก็จะไซส์สวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาแต้มต่อไปกัน โดน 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 โอ้โห กัดสั่นเลยนะครับ นี่ผมเบรกหนักไว้เลย ไม่ให้ออกเลยนะครับ เป็นกระสูบน้ำเชิญนะครับ สีชมพูเหมือนเดิมก็ดีนะครับ ยี่สิบกรัม ตัวนี้ยังเป็นตัวเทสอยู่นะครับ นี่นะเปลี่ยนหน้าเลย ด้านหน้า มาด้านใต้เลยนะครับ นี่เป็นกระดี่ ยี่สิบกรัมนะครับ ตัวเทสของ Steplure นะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ที่น้าท่านไหนที่ชอบตกกระสูบนะครับ เก็บตังค์ไว้รอเลยนะครับ ตอนนี้กำลังปลุกเสกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยแต้มต่อไปกัน